แกถูกเยอะเท่าไหร่ครับที่เห็นตัวแดงๆเนี่ยครับพี่น้ำขิง
คุณแม่คนนี้แกเคยถูกรางวัลสูงสุดนะ3 ล้าน
3 ล้าน
ใช่แล้วแกเป็นคนที่พูดเองว่า ไม่ว่าตรงไหนที่มีเกี่ยวกับโชคลาภ แกพร้อมที่จะไป
โอ
พร้อมที่จะไปสัมผัส พ้ร้อมที่จะ ไปบูชาทุกอย่าง
สวัสดีครับสวัสดีแม่น้ำขิงนะครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่มาที่ไปเป็นไงครับที่ครูเบนพูดเมื่อกี้เนี่ยครับ
ก็คุณแม่แกเนาะแต่ก่อนแกเป็นคนไม่ค่อยมีโชคมีลาภ แต่ก่อนแกก็มีโชคมีลาภนั่นแหละแกเคยปังสูงสุดนะก็คือถูกหวยสูงสุดนะ3 ล้าน
3 ล้าน
ใช่ค่ะ3 ล้านหนูไม่รู้ว่าเขาซื้อยังไงแต่เขาบอกว่าโดนเยอะถึง3 ล้านเนาะ แล้ว เหมือน ช่วงหลังๆแกไม่ค่อยถูกเนาะแล้วแกก็เลยมาขอพรปู่แล้วก็มาจุดร่วมจุดเทียนคำ ร่วมกับเราทุกน่าจะสองรอบมั้งถ้าแกพูดนะ
ค่ะ
แล้วชีวิตก็ดีขึ้น จากที่ว่าที่มันเคยแบบหยุดถูกอ่ะแล้วมันก็กลับมาถูกใหม่หลังจากที่จุดเทียนคำนะคะ แล้วก็แกก็เลยมาขอพรปู่อนันตนาคราชอีกว่างวดเนี้ยขอให้เข้า3 ตัวตรงหรือว่าขอให้มีโชคมีลาภนั่นแหละแกก็มาจุดธูปจุดอะไรขอพรแก เสร็จแล้ว แกกลับไปบ้านเนาะฝัน ว่าปู่อนันตนาคราชนะคะจับโคยยัดใส่มืออันนี้ในคลิปแม่น้ำขิงก็มีในช่องแม่น้ำขิงก็เล่าไปแล้วนะคะคือจับโคยยัดใส่มือ ยัดใส่มือคุณแม่คนนั้นเนาะแกเปิดดูแล้วตัวเลขนั้นแดง แดงให้ดู3 ตัวเลยนะคะแดง3
ครับ
ตัวเลย
ค่ะ
แม่น้ำขิงก็เลยบอกว่าอ่ะคุณแม่ไม่ต้องพูดก็ได้ว่าตัวไหน นะคะถามคุณแม่ว่าไม่ต้องพูดก็ได้ตัวไหนแต่ทำตารางว่า เอาสูตรตารางของแม่น้ำขิงเนี่ยเอาให้คุณแม่ดูแล้วชี้ให้หน่อยว่ามันมีในตารางไหมปรากฏว่ามันมีในตารางแต่แม่น้ำขิงไม่ได้เขียนให้นะวันนี้ก็เลยก็จะมาเขียนให้แล้วก็จะมาบอกว่า
อืม
ตัวแดงที่คุณแม่เห็นนี่มีตัวอะไรบ้าง
โอ
ใช่ค่ะ
้
ใช่
ตัวแดงของงวดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีในตารางแต่ไม่ได้จับให้นะคะแต่วันนี้จะมาบอกว่าตารางของงวดที่แล้ว
โอ้
แม่น้ำขิงคำนวณผิดนะคะ จับตัวเลข
อืม
จับหลักตัวเลขคูณผิดหาคำนวณผิดก็เลยจะมาบอกว่างวดนี้ก็คือจะเปลี่ยนจาก มันจะเปลี่ยนจากเลขเดิมเลย จะไม่ใช่ตารางของเด่น4เด่น3นะคะจะเปลี่ยนใหม่นะคะเพราะว่าวันนั้นแม่น้ำขิงคำนวณตัวเลขผิดเพราะว่าจำ3ตัวไม่ได้
โอ้
ใช่ค่ะ
ถ้างั้น
ก็คือคลิปนี้เลขเปลี่ยนเลย
เออ
เลข
นะคะท่าน
คลิปนี้เลข
เปลี่ยนทั้งแผงนะคะเลขเปลี่ยน
ผู้ชม
เออ
ทั้งแผงนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เลขเปลี่ยนทั้งแผงเลยเนาะ
ใช่ต้องมารอชมแต่ว่า ถ้าอยากไว้เป็นแนวทางก็ได้
ครับ
ค่ะ ก็ตารางนั้นก็ดูเป็นแนวทางก็ได้ แต่ว่าตารางนี้คือเปลี่ยนไปเยอะนะคะ แต่เลขไม่ได้เยอะนะ
โอ้
เลขก็มีน้อยเหมือนเดิมใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกันอยู่ศาลาเนาะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารอด้วยว่าคุณแม่แกชี้ให้ตัวไหน เพราะว่าแกเป็นคนที่ว่า มีความแบบว่าความปังเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ แกสายนี้สายมูสายโชคสายลาภด้วย
ครับ
แล้วแกก็ได้เรื่อยๆ ก็เลยแกก็เลยมาแชร์ ให้เราเอามาแชร์ให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เดี๋ยวเราจะไปโชว์ไปรอชมดูว่า3ตัวแดงๆเนี้ยมันคือตัวไหน
อืม
แล้วก็เป็นเลขที่หายากด้วย
ครับ ครับ
ใช่ เป็นเลขที่หายากแล้วก็เป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะหมดแผงเร็วนะคะ
อ๋อ ครับผมไปเดี๋ยวเราเดินไปคุยกันอยู่ศาลาเนาะ
ค่ะ ได้จ้ะค่ะ ไป ไปเริ่มมือนั้นคำนวณผิด
สูตรเปลี่ยนไปเปลี่ยนทุกตัวเลยไหมครับแม่น้ำขิง
เปลี่ยนทุกตัวค่ะ เปลี่ยนหลักเลย คือมันคำนวณเราคำนวณผิด
อ๋อก็คือว่าต้องเปลี่ยนใหม่ทุกตัวเปลี่ยนหลักหมดเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนหลักหมดเลยค่ะ แล้วไม่ได้เหมือนเดิม แล้วไม่ใกล้กันด้วยนะ จากตารางนั้นนะคะ ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าไม่ได้ดูให้ชัดเจนนะคะ
อืม ครับผม
คือแม่น้ำขิงก็ไม่ได้เช็คด้วยแหละ
ครับผมอ๋อ
วันนี้ก็เลยจะมาไถ่โทษโดยการที่ให้ที่ว่าคุณแม่แกจับใส่โพยโพยใส่มือ
ครับ
3ตัวแดง
ที่คุณแม่ฝันว่าปู่มาจับโพยใส่มือ
ๆใช่
แล้วเป็นแดงๆมันตรงกันในตารางเลยใช่ไหมครับ
มีในตารางค่ะ มีในตาราง
อ๋อ
โพยก็คือกระดาษที่ในฝันนะคะ ที่เขียนมีตัว
ใช่
เออ
เลขนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ แต่ก็เน้นย้ำทุกรอบว่าเป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทางนะคะ
เนาะ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับผม
ใช่งวดที่แล้วก็ถามว่าเข้าไหมก็เข้าอยู่เนาะ แต่ว่าอยู่ในตารางก็มีแต่เราไม่ได้จับให้ แต่ก็บอกอยู่นะคะว่า ถ้าไม่ชอบที่ตัวแม่น้ำขิงจับก็สามารถจับเองได้เลยนะคะ
อืมแต่ว่า58นี่ให้ไว้ตั้งแต่ต่องวดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ต่องวดให้ตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายแม้กระทั่งตอนไลฟ์สดก็ให้เหมือนเดิม 8558 นะคะ
เออมี อ่า มี 58ทุกตัวเลยทุกคลิปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ อ่ะ
แต่ส่วนใหญ่มันเป็นเลขนอกสายตา FC เขาว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
<chuckles>
เป็นเลขนอกสายตาแล้วเป็นคนที่แบบว่า มัน ยังไงนะมันออกบ่อยมันก็เขาไม่คิดว่ามันจะออกแต่รอบนี้ก็มีนะ85แต่ก็จะไม่ได้จับให้นะคะ
ครับ อ๋อตัวเดิมเนาะ
ตัวเดิมแต่ก็มีสิทธิ์ออกเหมือนกัน
เออครับ
แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่น้ำขิงก็จะคำนวณให้เลยนะคะ
ครับก็คือรอบก่อนที่เราคำนวณ2ตัวกันไปมันผิดใช่ไหมครับ
จะไม่ได้ มันผิดค่ะจำนวนมันผิด
ถ้างั้นรอบนี้เราคำนวณทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวเลยใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ถูกต้องค่ะ ทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัว แล้วก็3ตัวที่คุณแม่แก ชี้ให้ด้วย
โอ้ครับผม
ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่น้ำขิงก็จะ เขียนแล้วนะคะไม่ปากกา เลขทุกตัวจะเหมือนกัน เราจะให้เหมือนกันหมดนะคะ เด่นงวดนี้มีเด่นหนึ่งในสมุดลัคกี้ของครูเบนก็1เนาะ เด่น1เหมือนกันนะคะงวดนี้ จำนวนเลขจะไม่เยอะก็ประมาณนี้กี่ตัว2 5ตัว
อ๋อเลขยังซ้ำกันเหมือนเดิม
ซ้ำกันเหมือนเดิมค่ะงวดนี้เลขซ้ำกันเหมือนเดิมนะคะ
ครับแล้วสูตรตัวนี้นี่มันจะออกเฉพาะตัวรองหรือว่าตัวเศษเหมือนเดิมใช่ไหมครับแม่น้ำขิง
ใช่มันเศษมันออกบ่อยมากรอบที่แล้วก็เป็นตัวเศษ กับท้าย
อ๋อครับ
ใช่ออกบ่อยมากโซนเนี้ยจะออกบ่อยมากเลยนะคะ
แล้วขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมตอนที่เรามาตามตอนต่องวดที่ได้เลข2ตัวทำไมถึงคำนวณผิดครับ
ก็จับ จับมันจะเอาเลขของงวดที่แล้วเนาะมาคำนวณนะคะแล้วเราจับผิดเราจำผิดหลักไม่ได้แม้แต่ถ้าเป็น585อย่างเงี้ยถ้าเรา855อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้เลยแม้แต่ผิดแค่ที่ก็ไม่ได้ผิดแค่จำนวนก็ไม่ได้เพราะว่าผิดปุ๊บเลขเปลี่ยนปั๊บ
อื
ใช่ค่ะรอบที่แล้วใส่เลขผิดนะ
ม ผิดแค่ตำแหน่งหนึ่งไม่ได้เลขเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนทั้งแผง
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้แต่ว่าอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มหรือว่าในของครูเบนก็คือตัวเดียวกันก็คือตัวนี้ที่ว่าคำนวณใหม่ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
วันนั้นก็คุยกับครูเบนอยู่ว่าเลขมันผิด
เออครับครับผมไม่เป็นไรเนาะก็ยังถือว่ายังแก้ไขทันอยู่ตอนนี้
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยมาบอก
ก็ยังไม่ถึงกับว่ามันแก้ไขไม่ทันแล้วตอนนี้ยังทันอยู่เพราะว่ายังเหลือเวลาอีกหลายวันเลยเนาะก็สามารถไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้วันนี้วันที่23นะครับเวลาเหลือเฟือนะครับท่านผู้ชม
ใช่ ใช่
เดี๋ยวให้แม่น้ำขิงคำนวณ
อย่าทิ้งหัวนะหัวก็มาบ่อยนะคะ บอกก่อน เอาไป4ตัว2ตัว กันไว้นะคะ3ตัว3ตัวอันนี้คือตัวที่แกเห็นในโพยแดงๆเลยนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะแต่แม่น้ำขิงก็คือ บอกในกลุ่มแล้วก็บอกคนในไลฟ์แล้วนะคะ
อืม แม่เห็นตัวแดงๆเลย
ใช่เป็นเลขที่สวยแล้วก็เป็นเลขที่หายากนะคะหมดเร็ว เพราะว่าเป็นเลขที่คนเขาตามหากันนะคะ
อืมครับ
อันนี้ดูเป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องมากๆตัวใดจับเอาเด้อก็ประมาณนี้เลยนะคะ
อันนี้คือแม่น้ำขิงคำนวณแล้วว่าเก็งมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคำนวณแล้วก็เก่งแล้วแล้วก็ให้เหมือนกันทุกคน แม้แต่ในกลุ่มหรือว่าอยู่ในช่องน้องเหนียวก็คือจะให้ตัวเดียวเลยเท่านี้เลยค่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็เน้นย้ำทุกครั้งว่าเป็นแนวทางเนาะถ้าไม่ชอบสามารถจับคู่เองได้ในตารางนะคะ
ครับ
งวดนี้ก็จะมีเด่น1แล้วก็เด่น9เนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะก็จะ
เด่น 1แล้วก็เด่น9ใช่ไหมคะงวดนี้
ใช่ค่ะมีเด่น1แล้วก็เด่น9เนี่ยแล้วก็ตรงกับตาราง แล้วก็มาขอพรปู่อนันตนาคราชที่เกาะเศรษฐีของเรานะคะแล้วท่านก็เลย
อืม
ตอนแรกท่านอะไม่ถูกหวยเนาะก็เราก็เกริ่นก่อนตอนแรกเคยถูกเยอะแล้วก็ไม่ถูกหวย พอมาขอพรแล้วก็มาจุดเทียนนะคะ ก็เริ่ม ดีขึ้น ก็เริ่มจากไม่เคยถูกเลยก็กลับมาถูก แต่ว่าถูกน้อยถูกมากแล้วคุณแม่แกก็ไม่ได้บอกเนาะ ใช่ค่ะ
ปู่ตามไปจากที่นี่ไปบอกคุณแม่ที่บ้านเลย
ใช่ แกโทรมาบอกก็คือ นั่นเลย เข้าไปในฝันเลย
อ๋อ
ใช่แล้วก็จับโพยยัดใส่มือนะคะ จับโพยยัดใส่มือแล้วเปิดโพยออกมามัน3ตัวแดง แดงแดงเลย
ครับผม
ใช่ ก็เลยให้ชี้ว่าอ่ะคุณแม่ชี้ให้ดูหน่อย แล้วก็ให้เปิดตารางให้ดูเนาะคุณแม่ชี้ให้ดูหน่อยว่าตัวไหนแกก็ชี้มาอ๋อโอเค มีในตาราง
อ๋อ
เราก็เลยมาแชร์ให้กัน แต่ก็เน้นย้ำนะคะว่าเป็นแนวทาง หนูก็เน้นย้ำทุกรอบว่าเป็นแนวทางไม่ชอบในตารางสามารถจับเองได้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครที่รอแม่น้ำขิงไม่ได้เนาะ ก็สามารถเข้ามาเรียนสูตรเองได้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรยั่งยืนเด้อ ก็ เรียนไปเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางนะคะ แล้วคนที่เรียนสูตรนี้คุ้มนะคะ เพราะว่าได้ทั้ง ตำราสูตร ได้ทั้งลูกแก้วว่านสาวหลงนะคะ แล้วก็ได้เหรียญเป่ามหาระงับรุ่นนี้ รุ่นที่เรียนเนี่ยก็คือจะได้เพิ่มเติมก็คือเหรียญเป่ามหาระงับ หรือเหรียญทองฝาบาทนะคะ แล้วก็ อีกอย่างก็คือจะได้เข้ากลุ่มบ้านฟ้าปิดนะพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มบ้านฟ้าปิดนี่คือเป็นกลุ่มที่แม่น้ำขิงนะคะ เป็นคนคำนวณเองนะคะ แล้วก็สอนว่าการจัดตารางยังไง และการจัดตัวเลขแบบไหน แล้วก็จะลงให้งวดต่องวด งวดต่องวดนะคะ จนกว่าคนที่เรียนสูตรจะเข้าใจนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ห้ามพลาดแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ คืออยากให้ร่วมจุดเทียนคำ ของวันที่ 7 ตุลาคมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดชีวิตแบบว่า สิขึ้นก็บ่ขึ้นติดติดขัดขัดนะคะ ซื้อหวยเหมือนจะถูกแล้วก็ไม่ถูก วิทละตรงวิทละแต้มนะคะ ลองมาจุดเทียนเสริมโชคเสริมลาภนะคะ เป็นวันนั้นเป็นวันจุดเทียนคำที่ ศักดิ์สิทธิ์มาก และเป็นวันฤกษ์ที่ดีมากนะคะ เป็นวันที่ 7 ตุลาคมวันออกพรรษาและบอกก่อนนะคะ ปีนี้จุดครั้งนี้ครั้งสุดท้าย และปีหน้าเราไม่รู้ว่าจุดวันไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เทียนมันมีจำกัดนะพ่อแม่พี่น้องเทียนมันมีจำกัดนะคะ เต็มแล้วเต็มเลยแล้วตอนนี้ก็คนทยอยลงชื่อเป็นจำนวนเยอะแล้วนะคะ ใกล้จะเต็มแล้วอยากให้มารีบจับจองเด้อ เพื่อได้เสริมโชคเสริมลาภนะคะ
อืม
วันนั้นน้องนิวก็คงจะมาร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่วันนั้นก็ พี่นิวก็จะมาร่วมพิธีด้วยนะคะ
ครับ
อยากให้ ทุกท่านเนี่ยได้ลงชื่อลงทะเบียนเสริมโชคเสริมลาภให้กับตัวเองเด้อ
มีคนถามว่าค่าเรียนสูตรเท่าไหร่คะ
ค่าเรียนสูตรอยู่ที่ 2,999 ค่ะ เป็นเลขที่สวยนะคะ เรียนไปไม่เสียหายนะคะ
999
ค่ะแล้วก็ปัจจัยได้
ครับผม
ปัจจัยส่วนนี้ที่ได้มาก็คือเราจะเอามาทำบุญร่วมสร้างอาสมนะคะ
ร่วมสร้างอาสมพัฒนาอาสมไว้ปฏิบัติธรรมเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ไว้ให้คนที่เข้ามากราบไหว้ได้เจอแต่สิ่งดีๆ
อืม
แล้วก็ เป็นพื้นที่ที่ดีนะคะใช่
ครับผมบรรยากาศก็เย็นด้วยเนาะสดชื่นด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
มีแม่น้ำล้อมรอบเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
แต่ก็ทุกครั้งก็บอกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเน้นนะว่าเป็นแนวทางแต่งวดนี้ ความรู้สึกนะมั่นใจกับคุณแม่เนาะก็คือ เน้นๆเลยก็คือ986นะคะ ชอบนะคะชอบ
ค่ะอันนี้คือความฝันคุณแม่ท่านนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะความฝันคุณแม่เราก็เลยยกมาด้วยเลยเพราะว่ามันอยู่ในตารางสูตรด้วยแล้วก็เป็นเลขที่
ค่ะ
ชอบแต่ไม่รู้ว่าจะหาซื้อได้หรือเปล่านะคะ
คุณแม่มาชี้ในตารางให้เลย
ชี้เลยแกชี้เลยหนูให้ชี้แกชี้เลยอ๋อโอเคเรารู้เรื่องแกจะไม่พูดแต่แกชี้ให้นะคะ
เออ ปู่ตามไปให้คุณแม่ที่บ้านคุณแม่ก็เลยมาบอกต่อ
ใช่ ใช่ค่ะแกโทรมาบอกต่อเราก็เลยอ่ะยังไงเราก็ได้เจอของดีเนาะเราก็แชร์กันไปเลยนะคะถ้าจะได้หมดหนี้หมดสินก็คือหมดไปด้วยกันเลย
อืม ที่ ครับ แล้วแม่น้ำขิงทราบไหมครับที่คุณแม่แกถูกเยอะๆเป็นล้าน2-3 ล้านเนี่ยแกได้เลขมาจากไหน
ก็แกก็ แกไม่ได้บอกเนี่ยว่าแกมาไงแต่แกแค่พูดบอกว่าเป็นว่าคือแกเคยได้รับโชคมากสุดอะการที่แกเสี่ยงโชคมาเนี่ยคือหลักล้าน
หลักล้าน
ใช่3 ล้านแล้วแกก็ถูกมาเรื่อยๆจนมีปีช่วงปีที่แล้วที่แกไม่ถูกแกเลยมาทำ
อืม
พิธีร่วมจุดเทียนคำและก็มาขอพรปู่ปรากฏว่าตั้งแต่ขอพรแล้วก็จุดเทียนคำ มันก็ดีขึ้นจากที่ปีที่แล้วไม่ค่อยถูกกลับมาตอนนี้ก็เริ่มถู
ค่ะ
กเยอะถูกน้อยแกก็บอกว่าแกก็รู้ดีใจหมดขอแค่ได้ถูก
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะให้พี่น้ำขิงย้ำเลข3ตัวที่พี่น้ำขิงจับให้หน่อยค่ะ
ก็ของคุณแม่ที่จับโพยเนาะที่ว่าปู่อนันตนาคราชจับยัดใส่มือนะคะเป็นโพยนะคะคือ986นะคะ986นะแม่น้ำขิงก็ชอบแต่ไม่รู้ว่าจะหาซื้อทันหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
แล้วตัวที่อยู่ในใจไม่เคยเปลี่ยนคือ815นะคะ815นะคะส่วน2ตัวก็จะเป็น1516กันไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ก็เน้นย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางเด้อ
ค่ะ แล้วตัวรอง3ตัวล่ะคะอีก2คู่อะค่ะพี่น้ำขิง
ตัวรองเหรอคะ3ตัวใช่ไหมคะก็จะเป็น816แล้วก็156นะคะ156เด้อ
ค่ะ
อันนี้ก็เน้นย้ำว่าเป็นแนวทาง
ค่ะ
ไม่ชอบก็สามารถจับเองได้ในตารางเพราะว่า มีคนโทรมานะมีคนโทรมาเรื่องเกี่ยวกับตารางว่าอ่ะ ผมก็ลองแล้วว่าลองเอา เลขในตารางเนี่ยมาจับกัน มาหากันร้อยหลักจับนั่นจับนี่มาแกบอกไงไม่รู้สูตรของแกนั่นแหละแต่ว่าเอาสูตรตารางไปใช้ด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าแกว่ามันเข้านะคะ มันเข้าเหมือนกัน
เออ ครับผม
งวดที่แล้วแกบอกว่า พ่อจับลองดูแล้วคำนวณของสูตรพ่อใส่กับของน้ำขิงแล้วว่ามันลง64มันซื้อได้แค่ตัวเดียวคือ64พ่อก็เลยซื้อพ่อก็เลยได้เท่านี้เท่านี้แกเลยว่าอย่างนี้
ค่ะ แล้วงวดนี้ตรงกันไหมคะ
อืม
คุณพ่อท่านนั้นได้โทรมาอีกไหมคะ
อ๋อแกยังไม่ได้โทรมาค่ะคือตอนนั้นแกโทรมาก็คือมา แกจะมาร่วมพิธีใช่ แต่วันนั้นถ้ายังไงเดี๋ยวจะถามท่านถามสูตรท่านนะ
ค่ะ
สูตร
อืม
แล้วตัวเน้น3ตัวตัวไหนนะคะพี่น้ำขิง
ท่านจะนะ ตัวเน้น3ตัวนะคะจะมี986แล้วก็815ค่ะ
ส่วน 816 156นี่เป็นตัวรองเนาะค่ะ
815 ตัวรองค่ะจับไว้กันไว้นะคะเผื่อไว้
ค่ะ และ2ตัวล่ะคะตัวเน้น
2ตัวจะมี1516ค่ะ ใช่ แค่นั้นเลยนะคะแม่น้ำขิงไม่ได้ชอบเยอะชอบแค่นี้พอแล้วก็จับแค่นี้แต่ถ้า อยากชอบตัวไหนในตารางก็สามารถจับเองได้เลยนะคะ
แล้วเลขวิ่งเลขเด่นตัวไหนคะพี่น้ำขิง
เด่น 1 กับ 9ค่ะ1 กับ 9
1 กับ 9
ใช่1 กับ
อืม
9ค่ะ
ครับผมก็ตามนี้เลยเนาะจับให้ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวเลย
ถูกต้อง
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอันที่เอารอบมันมีตรงกับที่ว่าเราปล่อยไปรอบก่อนบ้างไหมครับ
ไม่มี
เลขที่เราปล่อยตอนนี้ไม่มีเลยเนาะ
ไม่ ตรงเลย
ไม่ตรงเลย
ไม่ตรงเลย
ตารางก็คนละอันตัวจับคู่ก็คนละอันผิดไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะผิดเพี้ยนไปเลยนะคะ
เออไม่เป็นไรงั้นเอาตัวนี้เราเอาชุดนั้นก็เท่ากับว่าเลขเปลี่ยนชุดนั้นไม่เอาเลยเนาะยกทิ้งไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะยกทิ้งไปเลยแต่ถ้าอยากดูเป็นแนวทางก็ไม่ได้ว่ากัน
เออ ครับผมเนาะก็ดูได้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม
ดูได้ ใช่ ใช่
เนาะโอเคนะครับอ่ะ แล้วแม่คำแก้วไปไหนครับ
อ๋อแม่ลูกแก้วอ๋อเดี๋ยวค่อยขึ้นไปหาท่านค่ะพอดีท่านเตรียมอาหารค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับครับผม
ต่อไปก็จะให้ครูเบนเลยใช่ไหมคะ
ครับครับผมแ
ค่ะโอเค
ค่ะ
ต่ยังไงก็ขอขอบคุณ
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้มีคนทักเข้ามาว่าจะติดตามทางไหนได้บ้างถ้าเป็นของน้องนิวอะไรประมาณนั้น
ก็ติดตามช่องน้องนิวพารวยได้เลยนะคะแล้วก็มีช่อง TikTok ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ดูท้ายคลิปเอาเด้อ
ก็
ใช่ใครสนใจก็ดูท้ายคลิปนะคะ
นะคะ
ติดต่อที่ท้ายคลิปได้
ครับผม ช่องทางติดต่อท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชม
ได้ค่ะ
ไปขอบคุณมากๆนะครับแม่น้ำเขียงขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ับ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
ะ
ครับผมนะครับยังไงก็เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมแคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นสูตรคำนวณของแม่น้ำขิงล่าสุดนะครับผมเป็นสูตรใหม่ในตารางตัวใหม่คำนวณออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็เสนอไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ